สวัสดีครับลุงเนสนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับชุดสปิริตมังกรชายนั่นเองนะครับผมตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนจนไปถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมก็ช่วงนี้จะอยู่ในช่วงของอ่าครบรอบ เจ็ด ปี Free Fire ด้วยนะครับผมใครที่อ่าสุ่มกิจกรรมนี้นะครับจะได้พร้อมเอฟเฟกต์ไปด้วยนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับผมมันจะมีเอฟเฟกต์วิ่งนะครับผมเอฟเฟกต์ที่เท้านะครับผมแล้วก็ตอนพันยานั่นเองนะครับผมสำหรับชุดสปิริตมังกรชายนั่นเองนะครับผมโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเนสจะมาสุ่มล่าชุดนี้ให้น้องๆดูนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะมาในรูปแบบของตู้สุ่ม แปด ทีนั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือชุดสปิริตมังกรชายนั่นเองนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมนี่ก็เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเนสจะมาล่าชุดนี้ให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าลุงเนสจะเอาอะไรออกบ้างนั่นเองนะครับผมครั้งนี้นะครับผมลุงเนสจะขอเอา เป็นในส่วนของระเบิดนะครับ ระเบิดมีเยอะแล้วไม่เอา สวยไหมวะแต่ว่าปึ๊บ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไหมดีไหมวะ หรือยังไงอืมถ้างั้นเอาเป็นอันนี้ออกละกันนะครับผมเอานี่ กับนี่ออกนะครับซ้ายกับขวานะครับผมเป็น skin ปืนนะครับผมวิกเตอร์แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเก้าเพชรนะครับผมครั้งแรกเก้าเพชรนะครับหมุนเลยนะครับ น้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วนะครับผม ได้ชุดเลยหรือเปล่านะครับผมได้การันตีภายในเก้าเพชรเลยหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์ขิงกันด้วยนะครับใครที่ได้สุ่มเก้าเพชรแล้วก็ได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมส่วนคนที่อ่าเสียเพชรหรือว่าหมดตู้อะไรยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ สำหรับ อ่ากิจกรรมนี้นะครับผมน้องๆเอาอะไรออกบ้างก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ลุงเน็ตด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับปึ๊บ โอเคนะครับเอาไปเลยดีกว่านะครับครั้งที่สามแบบสี่สิบเก้าเพชรปึ๊บ อันนี้คืออะไรตัวเหรอ ตัวสัมภาระนะครับผมครั้งที่สี่นะครับผมเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ลุงเน็ตด้วยนะครับผมปึ๊บปึ๊บ skin มีดเออ น่า skin มีดละ ครั้งที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมครั้งนี้ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมมาสุ่มเลยดีกว่านะครับปึ๊บปึ๊บ โอเค รอบนี้นะครับผมเหลือ skin ระเบิดนะครับแล้วก็ skin อ่าสกายบอร์ดนะครับ รวมไปถึง skin นี่เลยครับแพ็กสปิริตมังกรชายนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าลุงเนสจะได้อะไรในครั้งที่หกนี้นะครับผมสามร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะครับผมมา ลองดูนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหบอดว่ะ ทรงหมดตู้แน่นอนนะครับแบบนี้ผมว่าหมดตู้แน่ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยชุดโอเค ไม่หมดว่ะ เอาว่ะ มันดู น้องๆคนไหนหมดตู้บ้างก็นั่นแหละครับ ก็ไม่รู้นะผมไม่หมดนะครับผมผมได้มาแล้วนะครับสำหรับ ชุดอ่าอะไรนะมังกร สปิริต มังเอ้ยอะไรนะชุดอะไรวะ